สวัสดีค่ะ ExtraPathriya บริษัทที่ได้คุยกับน้องไว้ว่า เอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยแก้ปัญหา เราจะต้องมาเป็นทีมเวิร์กเดี๋ยวพี่หาคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาเรื่องของ workload ก็เลยเริ่มต้นในการปรึกษากับ จี เอ็ม ตัวเอง เป็นคนญี่ปุ่น จี เอ็ม ก็เลยได้อนุมัติทาง เอช อาร์ ของบริษัทนั้นประกาศภายในก่อน เนื่องจากว่าการประกาศภายในเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าประกาศภายนอกเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในการลงเว็บไซต์ในการหาจากบริษัทจัดหางาน โอเค ก็มีคนมาสมัครในตำแหน่งที่เราประกาศเพื่อที่จะมาช่วยพนักงานในแผนกตัวเองนะคะสามคนได้สัมภาษณ์กับเรา ทีนี้มันมีน้องที่ได้รับการยอมรับให้เข้ามาร่วมในทีมแผนก มันมีจุดที่เราประทับใจคำถามกับคำตอบที่น้องเขาพูดเราถามเขาว่าคิดยังไงหรอที่มาสมัครในส่วนงานที่เราประกาศในแผนก sales marketing เขาบอกเขาไม่คิดยังไงหรอก ก็คิดว่าตัวเองมีความสามารถในการทำงาน ก็เลยมาสมัคร เอ้ย เราก็เลยแบบ เออ ตรงไปตรงมาดีแฮะ ก็เลยถามว่าเอาแล้วความสามารถอะที่บอกว่ามาทำเนี่ยมันเป็นยังไง เขาบอกก็ทำได้หมดแหละ ถ้าเกิดให้เวลาในการเรียนรู้ เขาพูดอย่างเงี้ย เอ้ยเราก็แบบ แล้วคิดว่าตัวเองมีข้อดียังไง เขาบอกข้อดีของเขาก็คือเขาไม่เกี่ยงงาน เขาบอกแก แล้วเราถามว่าแล้วข้อเสียมีไหม เขานั่งคิดอยู่พักหนึ่งเขาบอกข้อเสียเหรอ เขาบอกข้อเสียก็คืออาจจะไม่ชอบเรียนรู้อะไรที่ยากๆนะเขาก็พูดให้เราฟัง แล้วก็โอเค เราก็เลยถามเขาว่าเราอะรู้สึกยังไงกับพี่ ได้ยินข่าวมาว่าเรามีความคิดแปลกๆใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ เขาเห็นพี่เอ็กต้าเขาไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาคุย เขาบอกว่าพี่เอ็กต้ากิตติศักดิ์อะเลื่องลือมากเลยก็คือเป็นคนตรงไปตรงมา พูดไม่เกรงใจคน แล้วแถมแรงด้วย ก็เลยอึ้งไปแล้วมันก็เหมือนแบบสะท้อนไง ก็เลยถามเขาว่าเอาเราไม่กังวลหรอมาทำงานเป็นลูกน้องพี่อ่ะ ก็กังวลนะ แต่ว่าณตอนนี้คืออยากหาโอกาสใส่ตัวเองในการปรับปรุง เขาคิดว่าที่เขาทำอยู่ส่วนงานอีกแผนกหนึ่งเนี่ย มันทำงานไปวันๆ เขาพูดอย่างนี้เราเราก็ต้องฟังเขาอะนะ เขาบอกว่าเขาเหมือนกับทำงานย่ำอยู่กับที่ ก็เลยตัดสินใจมาลองทำดู แล้วก็เลยถามเขาว่าเอาแล้วไม่กลัวความกดดันหรอ pressure เขาก็คิดนะพอได้ยินมาเหมือนกันว่าทำงานเซลล์อะมันต้องคุยกับลูกค้า ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็มีเพื่อนร่วมงาน ที่เขากล้ามาสมัครเขาก็คุยกับน้องคนที่เอ็กซ์ต้าอยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่วันแรกนะเขาก็คุยกันเขาสนิทกันไงเขาก็เลยกล้ามาสมัครแล้วน้องเขาก็การันตีว่าพี่เอ็กต้าปากร้ายใจดีเขาก็รับปากที่จะหาคนมาช่วยเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็เนี่ยเปิดภายในมาช่วยอ่ะสุดท้ายตัดสินใจก็รับน้องเข้ามาเป็นสมาชิกในแผนก หลังจากที่เข้ามาทำงานด้วยกันคือเอ็กซ์ต้าไม่ได้สอนงานเขาโดยตรง ด้วยความที่รับมาช่วยกับน้องที่ workload อยู่เป็นเพื่อนตอนตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานนะนะแล้วก็อยู่ประมาณเป็นเดือนอะแล้วเขาก็อยู่เป็นเพื่อนเราเหมือนกันสามเดือนเขาก็สอนงานกันเขาก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ กันแล้วก็แบบกลางวันก็ไปทานข้าวเอ็กซ์ต้าเป็นคนที่ชอบทานพวกชีสแล้วแถวโรงงานอ่ะมันจะมีร้านอาหารประเภทพวกนี้อยู่แล้วก็มีเครื่องดื่มพวกกาแฟชอบไงแล้วชอบพวกอเมริกาโน่ คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่คือเอามีว่าชอบดื่มกาแฟคุณเราก็เลยพาน้องไปค่อนข้างบ่อยก็เลี้ยงนะอาทิตย์หนึ่งก็สองครั้งก็มีสามครั้งก็มีเราไม่ทานเนื้อสัตว์ vegetarian อ่ะเพราะนั้นน่ะมันมีอาหารพวกนี้น้องๆอ่ะเขาก็มีเมนูของเขาที่เขาชอบรับประทานกันนะมีทั้งไทยทั้งเทศมีเมนูหลากหลายมากโดยเฉพาะอาหารอร่อยๆเอามา mix กันเราเลี้ยงเขาอยู่แล้วเราไม่เคยให้น้องออกเองหรือแชร์ด้วยราคาไม่แพงมากแล้วเวลากลับออฟฟิศนะก็หิ้วน้ำคนละแก้วเป็นอย่างเงี้ยบ่อยก็เลยมีช่วงที่เราคุยกันช่วงปีใหม่หรือช่วงกิจกรรมมี hang out ว่าคุณก็จะไปเอ็กซ์ต้าก็จะไปร้านอาหารที่เราชอบมีบรรยากาศจะต้องแบบสวยงามสิ่งอย่างที่แบบสวยงามถ่ายรูปสวยงามอ่ะอันนี้คือเอ็กซ์ต้าจะต้องไปแบบนั้นหลังจากนั้นก็มีกิจกรรมตอนปีใหม่มีสมาชิกในแผนกอ่ะหกคน หกถึงเจ็ดคนถ้าจำไม่ผิดเอ็กซ์ต้าทุ่มทุนมากเลยนะแชร์กับเจ้านายซื้อทองไปจับฉลากทั้งหมดอ่ะมีสี่รางวัลทองก็จะมีอยู่สองคนที่ไม่ได้ทองน้องมันก็ตื่นเต้นกันสิคุณทองครึ่งสลึงสมัยเมื่อสิบปีอ่ะเอ้ยมันก็มีมูลค่าเนี่ยแหละเป็นจุดประทับใจแต่เราไม่เคยรู้นะเพราะว่าเราเจตนาคือเราให้ได้เราก็ให้อ่ะนะวันที่เราออกอ่ะไปเลี้ยงส่งกันน้องคนเนี้ยเขาพูดด้วยน้ำตาเลยจริงๆมีน้องที่พูดด้วยน้ำตาหลายคนนะนะแต่น้องคนนี้คือแบบร้องไห้หนักมากว่าร้องไห้ไม่ใช่ฟูมฟายนะคือเหมือนกับเขาน้ำตาคลอเบ้าอะนะเพราะปกติเขาเป็นคนไม่ค่อยอินเรื่องแบบนี้ไม่ค่อย sensitive เขาบอกว่าเขามาอยู่ในแผนกเนี่ยวันที่เขาได้สัมภาษณ์งานแล้วเขารู้ว่าเขาได้อะเขาก็รู้สึกกังวลพอหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันโดยถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ภายใต้ Extra โดยตรงเพราะเราไม่ได้สอนงานเขาเราก็มีการออเดอร์การ assign งานให้เขา โดยตรงนิดนึงแล้วก็ผ่านน้องอีกคนนึงแต่กิจกรรมเนี่ยเวลามันไปมันคือ face to face ที่ต้องคุยเฮฮาสังสรรค์อยู่แล้วน้องบอกว่าพี่หนูอบอุ่นมากเลยพี่แล้วหนูไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบเนี้ยเขาบอกเขาทำงานอยู่ที่เนี่ยนับเลยนะก่อนหน้าที่เขาจะย้ายมาอยู่แผนก sales marketing นะเขาอยู่แผนกอีกแผนกนึงอะเขาก็อยู่มาตั้งเกินห้าปีแล้วคุณแล้วพอ Extra รับภายในเขาก็มาอยู่ Extra ต่อ Extra อยู่ที่นั่นสามปีเขามาอยู่ Extra ประมาณสองปีกว่าๆอยู่กันอะแค่นั้นนะเขาบอกเขาผูกพันแล้วเขาบอกว่าเป็นหัวหน้าที่แบบอบอุ่นปากร้ายแต่ใจดีมากแล้ว sport sport ก็คือเหมือนกับเรายินดีที่จะให้ความสุขโดยการเลี้ยงข้าวเขาบอกเขาตรงนี้เขาไม่ได้นะเขาไม่ได้บ่อยครั้งกับที่แผนกที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าแผนกเดิมเขาอะมีสมาชิกเยอะก็ได้เราก็ต้องมองเห็นและผล sales marketing เนี่ยมันมีอยู่แค่ หกเจ็ด คนมันน้อยไงแล้วเวลาไป hang out ข้างนอกหรือไปทำกิจกรรมที่ Extra พาไปอะก็จะไปสถานที่ที่สวยๆดีๆเขาก็ประทับใจเขาไม่คิดว่า จะได้สิ่งที่ไม่เคยได้แล้วสิ่งที่สำคัญเขาบอกเขาได้ความรู้ก็คืออะไรคือการสอนว่าเฮ้ยเอกสารน่ะมันต้องถูกต้องมันต้องชัดเจนเพราะเอกสารที่แผนกเราอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่แผนกเรามันไม่ได้อยู่ในองค์กรอย่างเดียวมันต้องส่งออกไปข้างนอกก็คือส่งให้ลูกค้าเพราะนั้นตรวจทานเฮ้ยเขาบอกว่าเขาทำ แต่งานเขาไม่เคยผิดเลยนะตั้งแต่ทำงานมาผิดน้อยมากแล้วเวลางานผิดอ่ะเขารับผิดชอบมากเลยนะคุณเขาอยู่เคลียร์งานแล้วมีอะไรเขาจะพูดตรงไปตรงมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยคิดที่จะติดต่อลูกค้านะแต่มาอยู่กับ Extra เนี่ยคือเรื่องติดต่อลูกค้าเนี่ย Extra ก็จะเข้าไปสอนเขานะน้องที่จะสอนเขาเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยมี skill เยอะเท่าไหร่อะเราก็เลยสอนวิธีการพูดคุยเขาก็เรียนรู้กับเราเขาบอกว่าเขาก็ได้ความกล้า จากที่ Extra บังคับให้เขาทำแต่สุดท้ายการบังคับคือ happy ไงเขาได้ประสบการณ์แล้วเขาบอกว่าเขาได้พูดคุยกับลูกค้าโดยที่ก่อนหน้านี้ประหม่ามากเลยแต่พอหลังจากมาอยู่ที่เนี่ยได้พูดคุยได้ต่อรองเขาก็กล้าขึ้นแล้วก็ทำงานละเอียดเพิ่มขึ้นเราต้องตรวจงานเนี่ยแล้วเราเจอข้อผิดพลาดเขาแล้วเขาก็มองว่าจริงๆเราผู้จัดการไม่ต้องมาตรวจงานก็ได้แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นความสำคัญไงอยู่แผนกเนี้ยตำแหน่งอะไรก็ตามเอ็กซ์ต้าให้ความสำคัญกับทุกคนงานที่เรารับผิดชอบก็คือทุกๆคนเราก็ต้องผ่านตาถ้ามันผิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องรับผิดชอบใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องผ่านตาบังเอิญไอ้ที่ผ่านตาเนี่ยมันดันเจอข้อผิดพลาดแล้วเราก็ไปบอกเขาเขาก็เลยบอกว่าโหพี่ต้าพี่เอ็กซ์ต้านี่ละเอียดเนาะจริงๆบังเอิญบังเอิญไปเจอทุกครั้งไงก็ต้องสอนกันเขาก็บอกว่าเขาชอบ character อีกจุดหนึ่งคือเขาเห็นไปกรวดน้ำทุกเช้าประมาณสายๆอ่ะพอหลังประชุมเช้าเสร็จอะไรเสร็จอ่ะเอ็กซ์ต้าจะถือเหยือกน้ำใหญ่ๆเลยไปกรวดน้ำอยู่แถวๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวๆโรงงาน พอกรวดน้ำเสร็จก็โอ้ happy แล้วก็มานั่งทำงานเขาบอกว่าพี่เอ็กซ์ต้าเป็นผู้หญิงที่หนูไม่เคยเจอ character แบบนี้แต่ว่าหนูก็เลยแบบรู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานกับพี่เขาก็พูดวันสุดท้ายที่เราได้เลี้ยงส่งกันแล้วเขาก็น้ำตาเขาแล้วเขาก็มากอดเราเราก็เลยว่าขอบคุณเราก็เลยมาย้อนไงว่ามีคนสังเกตเรามีคนชื่นชมเราแล้วเราก็ต้องสะท้อนกลับมาว่าสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีเราก็จะเก็บเอาไว้พัฒนาต่อไปแต่สิ่งใดที่ดูแล้วเหมือนกับเหมือนจะไม่ดีอ่ะเราต้องปรับปรุงเช่นน้องบอกแรงๆหรือว่าน้องบอกตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็ต้องพยายามให้มัน soft ๆในสายตาของสังคมแสดงว่าจุดบกพร่องต้องมีการให้โอกาสเอ็กซ์ให้โอกาสน้องน้องกล้าสะท้อนเราก็ต้องให้โอกาสตัวเองในการพัฒนาปรับปรุงเพราะในเมื่อเรายังเจอสังคมเรายังเป็นหัวหน้ายังเป็นผู้จัดการในบริษัทถัดๆไปอยู่สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่จะต้องปรับปรุงอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเราต้องมีพื้นที่ให้เติมน้ำได้ตลอดเวลาไม่ฉะนั้นน่ะการทำงานหรือว่าการอยู่ในสังคมอ่ะจะค่อนข้างที่จะไปแล้วไม่ smooth จะมีเหตุและผลที่เข้ามาทำให้เรามีปัญหาคุณการที่เราเจอลูกน้องกล้าสะท้อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับ Extra Extra ก็เลยรู้สึกว่า เราไปช่วยแก้ปัญหาให้เขากับอีกลูกน้องคนหนึ่งแล้วได้ลูกน้องอีกคนหนึ่งมาทำให้สะท้อนถึงตัวเราว่าเราต้องปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆเราจะได้เป็นคนที่พัฒนาได้อย่างต่อเนื่องและตลอดไปอยู่ในสังคมไปเจอคนในอนาคตในโรงงานถัดๆไปเจอลูกค้าเราจะได้อยู่ในมุมมองที่ถูกยอมรับในสังคมพนักงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมต้องพัฒนาปรับปรุงต้องยอมรับมันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเราค่ะวันนี้บ๊ายบาย